สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ พรุ่งนี้ NBA แข่ง 8 เกมนะครับ โดยคู่จะมา preview ในตอน 6 โมง 10 นาทีดีทรอยต์พิสตันไปเยือนมินนิโซตาทีมเบอร์วูฟฟอร์มพิสตันในชนะ 42 แพ้ 32 แล้วก็เท่ากับทิมเบอร์วูฟที่ก็ชนะ 42 แพ้ 32 แต่สู้แต้มต่อเนี่ยดีทรอยต์ดีกว่าเยอะนะครับดีทรอยต์นั้นกินมา 40 เสีย 31 แล้วก็เจ๊าไป 3 ส่วนทิมเบอร์วูฟนั้นกินมาแค่ 34 เสียไป 39 แล้วก็เจ๊าไป 1 ดีทรอยต์ชนะ 3 เกมติด แล้วก็ชนะมา 5 ใน 6 นัด วันเสาร์เนี่ยเปิดบ้านปราบคลีฟแลนด์คาวาเลียได้ 133-122 พวกเขาไม่มีเคทคันนิงแฮมนะครับหนึ่งในตัวสำคัญมา 3 นัดละ แล้วล่าสุดเนี่ยคันนิงแฮมก็ยังลงไม่ไหวเพราะปวดน่องอยู่ แต่ทีมฮาร์ดเวย์นัดที่แล้วเนี่ย3คะแนนลงไปถึง 7 ลูกเลยนะครับ แล้วก็มีอย่างเมลิกบีสลีย์กับเดนิสชรูเดอร์2ตัวเก่าที่ช่วยกันทำผลงานด้วย ขณะที่ทิมเบอร์วูฟก็ไม่ธรรมดา ชนะมา 10 จาก 13 เกม วันเสาร์เปิดบ้านเอาชนะทางฟินิกซ์ซัน 124-109 กินแต้มที่ลบ 7.5 สู้แต้มต่อ 13 นัดหลังได้มา 8 แล้วก็เสียแค่ 5 นะครับ ทีมนี้ก็ยังมีจูลส์แรนเดลที่สลับหน้าช่วยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดอย่างนัดที่แล้วเนี่ยเอ็ดเวิร์ดเจ็บปากไปประมาณ quarter กว่า ก็ทำให้แรนเดลนั้นช่วยประคองทีมเอาไว้ และเกมป้องกันของพวกเขานี่เหนียวมากนะครับ เสียซันแค่ 45 แต้มครึ่งแรก ก่อนที่แอนแมนกลับมาช่วยครึ่งหลัง แล้วก็ทุบเกมจนขาด ดีทรอยต์เจอกับมินนิโซตา10 นัดเนี่ยปรากฏว่าดีทรอยต์ชนะแค่ 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 7 เลย ตอนนี้การที่พวกเขาไม่มีเคทคันนิงแฮมก็เลยถูกมองว่ายังเสียเปรียบอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ และตัวผู้เล่นของทิมเบอร์วูฟก็ดูครบกว่า เพียงแต่ว่าเจอกันมาเมื่อช่วงวันที่ 5 มกราคมทางพิสตันก็เคยพลิกล็อกชนะ 119-105 และพิสตันเป็นบาสรอง 22 หนเนี่ยได้ 12 เสียแค่ 8 แล้วก็เจ๊าไป 2 ทิมเบอร์วูฟเฝ้าบ้านสู้แต้มต่อได้ 15 นะครับ เสียไป 22 เจ๊า 1 ผมคิดว่าคู่นี้สูสีนะ ก็เลยชอบทางพิสตันที่บวก 7 นะครับ ส่วนคู่ตอนตี 50 นาทีมีทางเทลเบรเซอร์ไปเยือนนิวยอร์กนิกส์เทลเบรเซอร์ในชนะแค่ 32 หน ขณะที่นิวยอร์กนิกส์นั้นชนะได้ถึง 46 หน แต่สู้แต้มต่อในกลายเป็นว่าเทลเบรเซอร์กินมากกว่านิวยอร์กนิกส์นะครับ 41-34 เกมด้วยกัน โดยฟอร์มเบรเซอร์ 12 เกมที่ผ่านมานั้นชนะ 4 แพ้ 8 วันศุกร์นั้นไปโดนคิงส์ถล่ม 128-107 จากที่เคยกินแต้มมา 5 ใน 6 นัดนะครับ มาเจ๊ง 3 เกมติดละ ส่วนนิกส์ก็บุกไปเล่นงานบัคส์เมื่อวันเสาร์ 116-107 ส่วนผลงานในการเฝ้าบ้าน 8 เกมนี้ก็ชนะมา 6 นะครับ นิวยอร์กเนี่ยถ้าสู้แต้มต่อ 20 เกมล่าสุดได้ 7 แล้วก็เสียไป 13 ด้วยกัน คู่นี้เวลาเจอกัน 6 นัด นิวยอร์กก็ปราบทางพอร์ตแลนด์ไป 5 นัดด้วยกัน ตอนนี้ตัวผู้เล่นบนหน้ากระดาษ นิวยอร์กก็ยังดูดีกว่าได้เล่นในบ้านด้วย แต่พวกเขาก็ยังขาด 3 การ์ดโดยเฉพาะเจเลนบรันสันนะครับไมล์แม็กไบรด์แคมเพนอีก 2 สำรองเนี่ยก็ยังลงไม่ไหว พวกเขาเองเวลาต่อคู่แข่งอยู่น้อยๆ5แต้มนะครับ13 นัดหลังสุดก็ได้แค่ 4 แล้วก็เสียไป 9 เบรเซอร์เป็นบาสหนุ่มนะครับแล้วก็สู้ดี นัดที่แล้วที่เจอกันมาครึ่งเดือนก่อนเนี่ยเป็นรองอยู่ 4 แต้ม ก็ลากนิกจนกระทั่งถึงต่อเวลาได้ แล้ว 2 ทีมเนี่ยเวลาเจอกัน 10 ผลหลัง บาสรองเนี่ยจะเข้าไป 6 แล้วก็เสียแค่ 3 เจ้า 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าบาสรองอย่างเบรเซอร์นะครับเช้าพรุ่งนี้ก็มีหวังครับที่บวก 8 ส่วนคู่ตอน 6 โมง 10 นาทีนะครับมี Warriors ไปเยือนสเปอร์นะครับ Warriors นั้นชนะ 42 แพ้ 31 ส่วนสเปอร์นั้นชนะ 31 แล้วก็แพ้ไป 42 แต่กินแต้มสูสีนะครับ Warriors กินมากกว่าแค่ 35-34 เอง Golden State นั้นชนะมา 3 ใน 5 นัด แล้ววันเสาร์นั้นก็บุกไปต้อนเพลิแกนมา 111-95 ปรากฏว่าออกเจ้านะครับที่ลบ 16 เพราะราคามันเฟ้อมากจริงๆ การสู้แต้มต่อเบรเซอร์ 7 เกมหลังเนี่ยได้มา 1 เจ๊งไป 5 แล้วก็เจ้าไป 1 นะครับขณะที่สเปอร์เนี่ยแพ้มา 3 เกมติด เมื่อเช้านั้นโดนเซลติกคาบ้านเลย 121-111 แต่ก็ยังกินแต้มนะที่บวก 12.5 ครับ แล้วสเปอร์เนี่ยสู้แต้มต่อ 6 เกมหลังเนี่ยกินมาได้ถึง 5 นัดด้วยกัน 2 ทีมนี้เจอกัน 6 เกมที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าสเปอร์นี้จะกินแต้มได้ 5 ครั้ง และสเปอร์เนี่ยเฝ้าบ้าน 3 เกมหลังกินแต้มทั้งหมดเลย แล้ววอริเออร์ในช่วงที่ผ่านมา 10 หนเนี่ยสู้แต้มต่อก็ไม่ดีได้ 2 เสีย 6 แล้วก็เจ๊าไป 2 นะครับ ขณะที่สเปอร์นั้นผมว่าสไตล์พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยเสียบอลง่ายๆ มาเจอเกมป้องกันวอริเออร์เนี่ยก็น่าจะพอไหว และเกมป้องกันสเปอร์เองก็ดีด้วยนะครับ น่าจะลากให้เกมคู่นี้สกอร์มันไม่ได้แบบดูไหลลื่นสักเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าชอบบาสรองอย่างสเปอร์นะครับที่บวก 12 สรุปแล้วเนี่ยชอบพิสตันเบรเซอร์สเปอร์บาสรองทั้งหมดเอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911ครับ